สวัสดีค่ะพบกับแม่ ดากกกอกนะคะ มาดูผู้ใหญ่ ประชุมนะคะ
ฉลองลำยังแม่ อ้าวตกลงไม่ได้50คนที่ว่าเหรอ
เป็นระยะห่าง
เป็นระยะห่างค่ะยูทูบที่หน้าบ้าน
ห่างค่ะห่าง
เบื้องหลัง
เอาเว้นอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
มาเบิ่งพ่อเป็นไงบัดนี้สิแสดงอีหยังพี่น้อง
ให้ลำสองคนแล้วก็รอรับเงินไง
เอาเลยครับเงาเลยครับ นำมาโหลดครับ
มีประเด็นเนาะ เกี่ยวกับการลำ
คือสิได้ยินบาดนี่
ไปบอกนะที่ไม่บอก
คอยไว้สิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแม่ผู้ใหญ่ครับ
พี่ยายะ
แม่ผู้ใหญ่
เงียบก่อนครับ
เงียบก่อนครับ
โดนสั่ง
จะแถลงค่ะ
ครับก็พอดีผมวันนี้ได้เข้าอำเภอนะครับ เพื่อไปปรึกษาทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สาธารณสุขอำเภอ
เอาเว้าให้ดังๆผู้ใหญ่ ถ้านั้นเว้าดังกว่า
นะครับ ก็พอดีผมได้เดินทางเข้าอำเภอนะครับ วันนี้ก็ไปปรึกษาเกี่ยวกับ เรื่องการ ฟ้อนรำของ กลุ่มแม่บ้านแล้วก็ เด็กๆแถวบ้านเรานี่แหละที่มีประเด็นขึ้นมา ก็พอดีได้สอบถามได้ปรึกษากับทางท่านนายอำเภอเรียบร้อยแล้ว ก็ของเรามันติดประกาศอยู่ตรงที่ อย่างอื่นก็ไม่ติดนะแบบสวนน้ำสวนอะไรเราไม่มีเนาะสวนสนุกที่เขาปิดไป ก็มันมาติดตรงที่ข้อ3นี่แหละเงื่อนไข 3.1 3.1 ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดงานหรือจัดกิจกรรม นะครับการรวมกลุ่ม
มันจะนอนได้เนี่ย
กลุ่มนี่หมายความว่าถ้าเกิน2คนขึ้นไปก็ถือว่ากลุ่ม ก็มันติดประเด็นตรงนี้แต่ เขาจะไม่ห้ามเฉลยนะครับเขาก็ร่วมมือ นะครับเพราะว่ามันเป็นความศรัทธาของทาง FC แล้วก็ชาวบ้านที่จะมี รายได้ที่จะเข้ามาจุนเจือครอบครัวนะครับในจุดนี้ทางสาธารณสุขอำเภอก็เลยแนะนำว่าถ้าจะ เว้นไว้ไม่ได้จริงๆก็ให้รำ2คน 2คนผลัดเปลี่ยนกันนะครับ
ต่อหนึ่งครั้งนะครับ
ต่อหนึ่งครั้งนะครับแต่ยูทูบที่มาถ่ายก็ให้ไปตั้งกล้องไว้แล้วก็ไม่ต้องอยู่รวมกัน ผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆจนกว่าประกาศ ฉบับใหม่จะออกมานะครับ แล้วก็ ต้องปฏิบัติตามนะครับ เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ยก็มีการแพร่เชื้อนะครับ ก็เป็นพื้นที่เสี่ยง ก็ทางอำเภอก็ ห่วงใยนะครับห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ไปมานะครับ แต่ คนที่รำก็อยู่ในชาวบ้านของเราแกก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แล้วก็ขอแก้ประเด็นที่รำ109คน
ค่ะ
อันนั้นเรารำก่อนประกาศที่จะมา
ค่ะ
ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไร109คนที่ผ่านมา เพราะว่าประกาศ จะมีผลบังคับใช้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16นะครับแนบท้ายมานะครับลงนามเรียบร้อยนะครับ ประกาศ นะครับจะ ประกาศใช้วันที่ 16 นะครับเริ่มบังคับใช้นะครับ การเกาะกลุ่มการอะไรตามระเบียบของจังหวัด ก็ประกาศใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามนะครับกลุ่ม ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนะครับก็ประสาน ข้อที่ข้องใจให้กับ พี่น้องชาวบ้านแล้วก็ทางยูทูบแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับทำได้สองคนนะครับ แล้วก็หมุนกัน
ขี้ใส่หน้าบ้าน
ก็มีเรื่องที่จะชี้แจง
เยี่ยวก็ไปเยี่ยวใส่หน้าบ้าน
กับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะครับรับทราบ
แต่ว่าลำได้สองคน
ครับ ก็ผัดต่อครั้ง
ต่อหนึ่งครั้ง
เปลี่ยนกัน
ก็คือถ้าสมมติ
แต่ถ้ามีหลายรอบเราก็ไม่ต้องรวมกลุ่มกันรำเสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมัน
เดี๋ยว แก๊งจำปาเหรอครับ
แก๊งจำปาก็เหมือนกัน
สองคนเหมือนกัน
สองคนเหมือนกัน เพราะว่า
อย่างถ้าสมมติเขาจ้าง 14 คนก็คือรำ7รอบ รอบละ2คน
รำเสร็จก็กลับแต่ไม่ต้อง
เบาๆนะครับ ด้านนั้นครับไม่ได้ยินเสียงครับ
ไม่ต้องมารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ถ้าถึงคิวใครใครก็มาตามก็กลับ แค่นั้นนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตาม ครับเพราะว่าบ้านกกอกของเรามันมีประเด็นเยอะ
ค่ะ
เราต้องรักษาช่วยรักษาสาธารณสุขด้วยสาธารณสุขก็เหนื่อยมาเยอะแล้ว
เวียนหัวเหรอ
ก็เข้าปรึกษาแกในห้องคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ 13 แกก็มาอยู่ สาธารณสุขอำเภอแกก็มาเยี่ยมเยียน นะครับแกก็ฝาก ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ให้ผมโทรไปรพสต จะมีหัวหน้างานอยู่นี่นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับที่จะ บอกกล่าวเล่าข่าวกันนะครับ
แสดงว่าลำได้
ได้ครับแต่
ครั้งละ
ไม่เกินสองคน
สองคน
แล้วก็กล้องตั้งขาไว้
ตั้งขาไว้ตัวยูทูบเบอร์ออกข้างนอก
นี่นะครับทุกท่านเนาะ
ก็ไม่ได้นะผู้ใหญ่ ถ้าเขาลำแล้วไปตั้งกล้องยูทูบเบอร์10ช่องก็ไปรวม10ช่อง
ก็ไม่ต้องไปยืนอยู่นั่น
ตอนเข้าไปแหละ
เข้าไปก็ทยอยเข้าไปไปวางไว้แล้วก็ออก
แล้วใครจะเป็นคนกำกับ
ไม่ต้องกำกับแล้วตั้ง
ดูเอง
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 คือเราขอความร่วมมือใช่ไหมผู้ใหญ่
จ้า
เราต้องใช้คำว่าขอความร่วมมือถึงจะไอ้นี่เนาะ
เพราะว่าทีมยูทูบเบอร์เราก็เยอะอยู่แล้ว ถ้าไปออกันหมดมันก็เกินอยู่แล้ว
ได้
ก็ตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้
ผู้ใหญ่ก็มาแถลงข่าวนะคะ เรื่อง รำได้ทีละสองคนนะคะ
กรณีที่เรารวมกลุ่มกันเหมือนกับผมกินข้าวอย่างนี้4-5 คนอย่างนี้นี่ได้ไหม
ได้
ได้นะ
ได้เพราะว่าเราไม่ได้จัดกิจกรรมอันนี้เป็นกรณีกินข้าวรับประทาน
ถามก่อนเดี๋ยว
ถ้าเราไปจัดกิจกรรมเขาเรียกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ